ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ โกเทมบะ เอ้าเลทนะครับก็ผู้คนก็เยอะแยะมากมายหลากหลายเลยนะครับที่จะ มาช้อปปิ้งหาซื้อข้าวของเครื่องใช้กันที่นี่นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ดังๆนะครับอย่างเมื่อกี้ที่ได้ให้ดูกันก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็น ไนกี้นะครับแล้วก็ยังมีอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นกุชชี่นะครับถ้าเป็นแว่นตาก็เป็นพวกของ Ray-Ban นะครับก็มีมากมายนะครับที่ใหญ่ค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารทีเดียวก็เราอยู่ที่นี่เนี่ยเราก็ให้เวลากันได้ประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปที่พักของโรงแรมเราซึ่งห่างจากที่นี่ไปอีกประมาณสักสี่สิบห้านาทีนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับบริเวณของเอ่อทะเลสาบยามานากาโกะนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องของโรงแรมดีกว่านะครับมาดูว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เมื่อกี้นะฮะอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่ามีแบรนด์ดังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าอย่างของก็จะมีหลายๆหลากหลายนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เป็นยี่ห้อ เอ่อถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับไอโก้นะครับแล้วก็ทางด้านนู้นนะครับก็จะเป็น เอ่อขี่ม้าตีคลีนะครับก็จะอ่าเขาเรียกก็คือโปโลนะครับกับ Ralph Lauren นะครับของยี่ห้อโปโลที่อยู่ทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ยังมี Adidas นะครับที่อยู่ทางด้านด้านซ้ายมือนะครับเดี๋ยวพาเดินไปดูกันนะครับและที่นี่เนี่ยผู้คนก็จะมาเอ่อช้อปปิ้งนะครับแล้วเขาไม่ได้มาแค่ช้อปปิ้งแค่นั้นก็ยังพาลูกหลานนะครับพามาเดินเล่นกันแล้วก็ยังมีพาจูงน้องหมามาด้วยนะครับซึ่งเป็นความน่ารักของคนญี่ปุ่น นะฮะ อันนั้นทางด้านหน้านะครับด้านหน้าตรงนู้นเลยนะครับเดี๋ยวจะซูมไปให้ดูนะครับก็คือของ Adidas นะครับ ก็อาจจะดูไม่ชัดเจนนะครับเพราะมันเอ่อด้วยความที่ว่ามันอยู่ห่างไกลนะครับแต่ถ้าจะให้เดินไปนั้นก็ เอ่อ <laughs> ขออนุญาตละกันนะครับเพราะว่า <laughs> อากาศค่อนข้างหนาวมากตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศานะฮะเอ่อ <laughs> หนาวพอสมควรเดี๋ยวอีกสักพักนึงเราก็จะกลับที่โรงแรมกันแล้วนะครับได้พักผ่อนกันก็เอ่อวันนี้ก็เดินทางกันเหนื่อยมาพอสมควรนะครับจะได้นอนพักผ่อนกันยังไงเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะพาไปดูต่อว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปหาอะไรรองท้องก่อนก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งไปนะครับไม่มีเอ่อแรงที่จะไปดูแลกับสมาชิกในกลุ่มนะครับ